How can I tell her I need her so? When in her outside, I'm just nice, nice, nice.
พบกับ CLS 300D AMG รุ่นพิเศษนะครับ Edition 1 แพงกว่ารุ่นธรรมดาถึง 350,000 บาท สีเทาด้านพิเศษจากโรงงานนะครับ Matte Selenite Grey ตกแต่งด้วย Carbon Kevla รอบคันนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ เป็นแค่ 16,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวครับว่าคันนี้จะมีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าใครที่กำลังมองหาสีด้านแท้ ๆ จากโรงงานนะครับ ต้องรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG รุ่น Edition 1 คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ CBU นะครับ รถประกอบนอกราคาจำหน่ายตอนนั้นอยู่ประมาณ 4,980,000 บาท แต่รุ่นนี้รุ่นพิเศษนะครับ มีการตกแต่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือสีเทาด้านนั่นเองนะครับ เป็นสี Matte Selenite Grey นะครับ ค่าตัวคันนี้นะครับป้ายแดงอยู่ที่ 5,330,000 บาทเลยนะครับ วันนี้ NK ของเรานะครับจัดเต็มมาให้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกที่เห็นก็คือสีนะครับเป็นสีเทาด้านนะครับไม่ใช่ติดสติ๊กเกอร์นะครับคันนี้เป็นสีเทาด้านแท้จากโรงงาน Matte Selenite Grey นะครับคันนี้กระจังหน้าของเขาตกแต่งมาด้วยแบบ AMG เป็นลาย Matte Black นะครับผมและคันนี้ตกแต่งพิเศษนะครับรอบคันนะครับเราจะเห็นเกตได้นะครับก็คือลิ้นกันชนหน้าจะเป็นแบบ Carbon Kevla และช่องดักลมก็จะเป็นแบบ Carbon Kevla ด้วยนะครับล้อแม็กตัว AMG ธรรมดานะครับจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับคันนี้ Edition 1 นะครับจะมีขนาดถึง 20 นิ้วเป็นลาย Multi Spoke ครับเป็นสีแบบ High Gloss Black คือสีดำเงานั่นเองนะครับพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับสุดสปอร์ตนั่นเองนะครับและโลโก้ Edition 1 นะครับบ่งบอกความพิเศษครับทั้งตรงซุ้มล้อด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับไล่ที่ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างก็เป็นแบบ Carbon Kevla นะครับเพิ่มความสวยงามสอดรับกับตัวลิ้นหน้านั่นเอง และด้านท้ายนะครับตกแต่งพิเศษด้วย ducktail แบบ Carbon Kevla นะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ 245 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่ 6.4 วินาทีกับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นรถนะครับสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้ที่ได้ทั้งความแรงและความประหยัดในคันเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมครับสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ นอกจากสีเทาด้านพิเศษแล้วนะครับ ภายในก็ตกแต่งแบบพิเศษเหมือนกัน เฉพาะรุ่น Edition 1 อย่างแรกที่เห็นก็คือตัวเบาะนะครับ จะเป็นลาย Diamond Cut นะครับ เหมือนตัวพวก S Class นั่นเองที่เป็นรุ่น AMG นะครับ เป็นสี Copper Art Interior Design นะครับ ก็คือเบาะหนัง Nappa แท้สี ดำนะครับเดินด้ายแบบสี copper ก็เหมือนสีทองแดงนั่นเองนะครับทั้งคันเลยและแดชบอร์ดตรงกลางก็จะหุ้มหนัง Nappa เช่นเดียวกันพร้อมเดินด้ายสี copper นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Edition 1 ไล่มาดูนะครับตัวลายไม้ก็จะเป็นลายไม้แบบ Black Ashwood นะครับตรงที่วางแก้วของลายไม้ก็จะมีปั๊มโลโก้เลยนะครับไปในตัวลายไม้เลยเป็นแบบ Edition 1 ให้รู้ว่ารุ่นนี้พิเศษแน่นอน ตัวนี้จะมีเป็นนาฬิกาเปลี่ยนมาเป็นนาฬิกาตกแต่งแบบ IWC นะครับก็คือยี่ห้อนาฬิกาชื่อดังยี่ห้อหนึ่งของทางฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับผมหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอแบบ LCD 12.3 นิ้วทั้ง 2 หน้าจอ แสดงผลข้อมูลต่างๆของตัวรถได้อย่างทุกอย่างเลยนะครับหน้าจอตรงกลางก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Command Online หรือว่าจะเป็น Apple CarPlay ก็ได้เช่นเดียวกัน และยังพ่วงด้วยตัวกล้องรอบคันนะครับ 360 องศาคาเมล่าเครื่องเสียงเป็นแบบเครื่องเสียงตัวท็อปของ Mercedes-Benz ก็เป็น Burmester นั่นเองนะครับและยังมีตัวไฟ Ambient Light นะครับตรงนี้รอบคันเลยสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง 64 สีด้วยกันนะครับด้านตรงคนขับนะครับผมตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าพวงมาลัยจะเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นแบบทัชสกรีนตรงนี้นะครับผมพอ Paddle Shift มี Head Up Display นะครับแสดงข้อมูลความเร็วของตัวรถที่กระจกด้านคนขับนั่นเองนะครับและตัว Sunroof นะครับรุ่น CLS จะมีเฉพาะ Sunroof นะครับจะไม่ใช่เป็นตัว Panoramic หรือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าใครกำลังมองหา CLS 300D รุ่น Edition 1 คันนี้นะครับต้องรีบเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 16,000 กิโลรถปี 2018 นะครับยังมี warranty Benz Thailand นะครับถึงเดือน 11 2021 นะครับผมราคาพิเศษสุดที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 3,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ Limited ไม่เหมือนใครสีเทาด้านพิเศษ Matte Selenite Grey นะครับ ต้อง CLS 300D Edition 1 คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ